สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมอินทผลัมบาฮีเหลืองนะคะ แบบกินผลสดที่สวนเราค่ะ จันนี้ก็ยังไม่ถึงหก
แต่นี้
เดือนดีนะคะ
จะโดนตัด
ก็คือประมาณกลางๆเกือบกลางเดือนสิงหานะคะ จะหกเดือนนะคะ แต่ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ บางลูกก็สุกแล้วนะคะ โดยเฉพาะข้างในนะคะ ข้างในก็จะสุก เรามาเลือกชิมก็เริ่มหวานแล้วค่ะ แต่ว่าบางส่วนก็ยังติดเขียวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่หวานฉ่ำนะคะ เนี่ยนะคะ ผลก็จะร่วงเพราะว่าตัวที่มันสุกแล้วข้างในนะคะ มันก็จะร่วงลงแล้วก็ก็จะเน่านะคะ มันก็จะทำให้เพื่อนข้างในเน่าด้วย เราต้องมาขยับขยับนะคะ ก็คือเรายังไม่ตัดนะคะ เพราะว่ายังไม่หวานฉ่ำค่ะ ก็ตัวไหนสุกก็ปล่อยให้สุกไปนะคะ เราจะได้มีอินทผลัมหวานๆฉ่ำๆนะคะ สุกเต็มที่จะอร่อยมากเลยค่ะ